วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M จากสัปดาห์ที่แล้ว อยู่ดีๆเนี่ยยอดวิวของคลิปแกะกล่องสุ่มผลงานอาจารย์จุนจิอิโตะเนี่ยยอดวิวสูงมากนะซึ่งคลิปเนี้ยจริงๆเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่สนใจแล้วก็เข้ามาชม วันนี้เราเลยเอาหนังสือแล้วก็ของสะสมของอาจารย์จุนจิเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกัน เผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะสะสมตามแล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ที่เราให้ดูเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มๆนะ กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มหนังสือแปลที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษ ตัวนี้เราสะสมเฉพาะของสำนักพิมพ์VIZนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาผลงานของอาจารย์เนี่ยมาแปลรูปเล่มก็จะเป็นปกแข็งหมดเลยที่เราสะสมชุดนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นปกแข็งก็ไล่มานะจนถึงฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรวมเล่มต่างๆ จะมีทั้งของVIZ เอยแล้วก็ของสำนักพิมพ์ในไทยเอยแล้วก็สำนักพิมพ์ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะอันนี้มีแซมมาเล่มหนึ่งตรงกลางตรงนี้เนี่ยด้านล่างก่อนตรงกลางด้านล่างจะเป็นของสำนักพิมพ์ Luckpim ทั้งหมดเลยนะกล่อง2กล่องเนี่ยซึ่งหนังสือจะอยู่ข้างใน ข้างบนก็จะเป็นของสำนักพิมพ์ Net นะ NED Net ของเรานี่แหละ ตัวนี้เขาก็จะทำกล่องมา2แบบเหมือนกันนี่คือกล่องแบบแรกก็จะเป็นกระดาษล้วนๆกระดาษแข็งล้วนๆแล้วข้างในก็จะมีหนังสือของเขาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นของ Net เวอร์ชันที่2ก็จะเป็นกล่องกระดาษแล้วก็จะเก็บมุมด้วยตัวทองเหลืองตัว สลักอะไรเนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองนะเปิดปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวเราให้ดูตัวหนังสือที่อยู่ข้างในฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวผลงานของอาจารย์ที่เป็น non license สมัยโอ้โหหลายปีมาแล้วอ่ะเป็น10ปีก็มีนะบางเล่มก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ก็จะมีนิดหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่เราบอกคือเราจะสะสมเฉพาะของที่เป็นลิขสิทธิ์เท่านั้นแล้วก็จะมีของสะสมทั่วไปที่เช่นอันนี้ก็จะเป็น ภาพแขวนนะแผ่นเป็นแผ่นผ้าเป็นภาพแขวนตัวนี้เราได้มาเพราะว่าเราเล่นชิงรางวัลของสำนักพิมพ์ Luckpim เราก็ได้รางวัลเป็นตัวนี้มา แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวก เสื้อเอยถุงผ้าเอยอันนี้ก็จะเป็นของจากสำนักพิมพ์ Luckpim เหมือนกันนี่ก็จะมีพวก เข็มกลัด ที่รองแก้ว แล้วก็จะมีแมสอันนี้ก็จะเป็นของ Luckpim แล้วก็อันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นเป็นผ้าเช็ดแว่นนะลวดลายของอาจารย์จุนจิอิโตะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นงาน Comic Fest เป็น ได้มาจากร้านคิโนะ วันนั้นเป็นวันฮาโลวีนแล้วเขาก็จะมีคอลเลกชันพิเศษเนี่ยสำหรับสมาชิกเท่านั้นเราก็เลยรีบไปรับมาจากมีนบุรีทุกคนเรานั่งเรือไปรับที่สยามพารากอนนะก็คือได้มาเป็นเล่มนี้เล่มนี้ก็เลยจะเป็น not for sale ไม่มีขายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันว่าแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยเขามีหนังสืออะไรยังไงกันบ้างไปชมกัน อ่ะชุดแรกจะเป็นชุดคลังสยองจากสำนักพิมพ์ Luckpim เนาะก็คือ Luckpim เนี่ยเขาจะมีเป็นกล่อง ตัวเป็น box set เป็นไม้แท้ๆเลยออกมานี่คือเวอร์ชันแรกนี่คือเวอร์ชันที่2ที่ต่างกันก็คือจะมีเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นโลโก้ Luckpim อยู่ข้างบนแต่เวอร์ชันที่2ไม่มีเวอร์ชันแรกตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีดำ ของเวอร์ชันที่2ก็จะเป็นตัวสีแดงอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันแน่นอนก็คือตัวนี้เดี๋ยวเรายกให้ดูนี่ตัวนี้เวอร์ชันแรกเขาจะมีการ run number นะซึ่งเราได้เบอร์0039เนี่ยแล้วก็ เวอร์ชัน2จะไม่มีโอเค อ่ะ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วก็ Luckpim เขาก็จะออกมาอีกชุดหนึ่งที่เป็น box set นะแบบรวมเล่มก็คือ สูญสิ้นความเป็นคนนี่ เวอร์ชันนี้มีทั้งหมด3เล่มมาใน box set หน้าตาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดเนื้อหากันในคลิปแยกต่อๆไปแล้วกันเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปคลิปนี้เราก็เลยจะให้ดูคร่าวๆว่าแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยเขามีเล่มไหนอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดู กล่องแรกกันก่อน นี่เห็นอะไรไหม นี่กล่องแรกเนี่ยตอนที่ขายเนี่ยเขาก็จะมีนอกจากกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเข็มกลัดมีแมสแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยเราไม่รู้จะเอาไปติดที่ไหนดีเราก็เลยเอามาติดกับฝากล่องแล้วมันขนาดมันพอดีเป๊ะเลยทุกคนแล้วมันก็ดูหลอนดีก็ชอบดีแบบเนี้ยไปเรามาดู อย่างที่บอกจะให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะของ Luckpim เนี่ยเรารู้จักอาจารย์จุนจิก็เพราะ Luckpim เลยเนี่ยก็จะเป็น ชุดคลังสยองซึ่ง Luckpim ชุดเนี้ยเขาออกมาทั้งหมด11เล่มราคาเล่มละ125บาทเนี่ยก็กล่องเนี้ยเขาดีไซน์มาว่าให้ใส่หนังสือชุดคลังสยองได้พอดีพอดีแต่จะเห็นว่ามันมีที่ว่างเหลืออยู่อันนึงก็เก็บไว้อย่างนั้นเนาะอย่าไปใส่อะไรมันเข้าไปเลยเดี๋ยวไม้มันจะแตกเปล่าๆอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชั่นที่2เนี่ยเราก็จะเก็บเราจะเอาไว้เก็บตัวหนังสือของ Luckpim นี่ อ่ะเล่มแรกก็คือจะเป็นหุบเขาสยองขวัญนี่เล่มนี้ก็ของ Luckpim เหมือนกันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนราคา80 บาท ต่อไปเล่มที่2ห้องเรียนหลอมละลายนี่หน้าปกอย่างนี้ นะไปตามซื้อกันได้ เล่มละ70 บาท ต่อไป เศษซากอสูรเล่มนี้ปกสวยราคาหน้าปกคือ110 บาทก็ไปตามซื้อกันได้เหมือนกัน ต่อไปอันนี้จะเป็นรวมเล่ม ชุดวิปริตของอาจารย์จุนจินะนี่จะเป็นอย่างนี้ อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นรวมเล่มของอาจารย์จุนจิเหมือนกันนี่จะเป็น หน้าตาแบบนี้ ก็จะออกไล่เลี่ยกันแหละกับเล่มเมื่อสักครู่แล้วก็สุดท้ายเล่มนี้ ก็ค่อนข้างจะแรไปแล้วตอนนี้เพรียกรัตติกาลจริงๆเนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะเป็น คลังสยองเล่มที่11นะแต่เพรียกรัตติกาลเนี่ยออกมาก่อนก็จะค่อนข้างหายากแล้วเราให้ดู อ่ะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ตัว สำนักพิมพ์อื่นกันไปชมกันเลย ต่อไปเราจะมาดูของสำนักพิมพ์เน็ตกันเน็ตเขาก็จะทำมา2กล่องอย่างที่เราบอกตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกัน กล่องแรกก็จะเป็นลวดลาย ของอาจารย์จุนจินะเป็นเหมือนกล่องสมบัติแล้วก็มีคาดคำว่า Horror Collection ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษล้วนๆเลยเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก็จะมาจากเรื่องต่างๆ ของอาจารย์จุนจิด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคมาเรามาดูกันเน็ตเนี่ยคือเขาดีไซน์มาให้ว่าใส่หนังสือการ์ตูนของสำนักพิมพ์เขา นะ ให้ได้ก็สำนักพิมพ์เขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5เล่ม ที่เขาดีไซน์เอาไว้ก็จะเป็นก้นหอยมรณะ เลมิน่า Black Paradox แล้วก็ปลามรณะทั้ง2เล่มนะก็คือจะใส่ลงไปอย่างเนี้ยได้พอดีเลยเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าแต่เล่มเนี่ยมีเนื้อหาอะไรเป็นยังไงบ้างต่อไปก็จะเป็นคอลเลกชันที่2นะของอาจารย์จุนจิก็เหมือนกันยังทำเป็นธีมกล่องสมบัติเหมือนเดิมแต่ก็จะมี รายชื่อบอกเลยว่าสำหรับใส่หนังสือพวกนี้แหละแต่เราเอามาใส่กล่องแรกละกล่องที่2เนี่ยก็คือเดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องที่2เราก็ยังเอามาใส่ของสำนักพิมพ์เน็ตอยู่แต่เราจะใส่เป็นในเวอร์ชั่นเก่า ก็คือจะเป็นก้นหอยมรณะ3เล่มแล้วก็ตัว ปลามรณะ2เล่มนะตรงนี้ก็ยังเอาไว้ใส่เล่มอื่นได้กล่องนี้ ตอนที่ pre-order มาเนี่ยเหมือนเขาจะมีตัวที่รองแก้วอะไรมาให้ด้วยของเน็ตและเราก็ขอแถมอีก2เล่มแล้วกันอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์นะก็จะมี2เรื่อง นี่เจ้าเหมียวนะเล่มนี้อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรก45บาทแล้วก็จะเป็นมิมิคนเห็นผีซึ่งอันนี้ค่อนข้างหายากแล้วปัจจุบันมัน ก็คือมีก็จะเป็นพวกมือสองอะที่เขาปล่อยอีกทีหนึ่งส่วนที่เห็นกันอยู่ที่เล่มใหญ่ๆแล้วนะก็คือเป็นไม่มีอะไรไม่มีลิขสิทธิ์เนาะเราก็เลยไม่ได้ซื้อนี่เป็น original ของเขาเลยจะเป็นของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์นี่ประมาณนี้ไปดูของสำนักพิมพ์ต่อไปกัน ต่อไปก็จะเป็น non-license แล้วกันเนาะเราเรียกแบบนั้นก็คือเป็นยุคตั้งแต่สมัยยุคบุกเบิกยุคแรกๆเลยที่เป็นคนไทยเอาหนังสือของอาจารย์จุนจิเข้ามาก็จะมีตัว คลังสยองขวัญลงหลุมซึ่งเวอร์ชันนี้จะมีทั้งหมด23เล่มนะแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นกลายพันธุ์มรณะหรือก็คือปลามรณะนั่นแหละจะมี2เล่มต่อไปก็จะเป็นดอกสายโลหิตนะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้ดูต่อไปหุ่นเชิดปลิดชีพนี่หน้าตาอย่างนี้ ต่อไปก็ฤดูหนาวสยองนะก็จะเป็นเล่มนี้ สุดท้ายก็คือเหตุเกิด ในตรอกแคบ ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งจริงๆเราว่ามันมีอีกเราเคยเห็นแวบๆแต่ว่านี่ก็คือเท่าที่เราหาได้นะ ไปดู สำนักพิมพ์ต่อไปกัน สำนักพิมพ์ต่อไปนี้จะเป็นภาษาอังกฤษและจะเป็นของสำนักพิมพ์VIZเนี่ยตอนนี้เขาออกมาก็จะเท่าที่เห็นเลยนะแล้วก็จะมีรวมเล่มอีกหนึ่งเล่มเนี่ยตรงนี้ถ้าใครตามก็ยังทันอยู่ของVIZเขาจะเลือกเอาเป็นบางเล่มจากคลังสยองมาทำเป็นเวอร์ชั่นปกแข็งอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้เลยอาทิเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัวโทมิเอะจาก2เล่มของคลังสยองที่เป็นของ Luckpim ก็จะเหลือแค่เล่มเดียวแต่เล่มหนามากหนาปึกเลยอย่างนี้แล้วก็จะมีตัว อุซุมากิหรือก็คือก้นหอยมรณะเคียวก็คือปลามรณะแล้วก็มีตัวนี้ก็มาจาก ตัว เศษซากอสูรโทษทีแล้วก็จะมีพวกนี้ก็จะเอาจากตัวคลังสยองมาเปลี่ยนปกนะทำให้เป็นปกแข็งทั้งหมดแต่ที่เป็นรวมเล่มแยกต่างหากก็คือจะมีของเรมิน่าเขาก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเอ้ยโทษทีหน้าตาอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นเรมิน่าของไทยก็จะหนาๆหน่อยอยู่ของ NED ใช่ปะแต่นี่คือเขาเอามาทำรวมเล่มเป็นปกแข็งสวยเลยน่าสะสมแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้ สูญสิ้นความเป็นคนนะที่เป็นเดิมทีเป็นของ Luckpim Luckpim จะทำ3เล่มแต่อันนี้ของVIZเขาจะทำรวมเล่มเป็นเหลือ1เล่มแล้วก็ปกก็จะเป็นสีขาวๆทั้งหมดเนี่ยเราสั่งซื้อจากคิโนะคุนิยะก็คือไปซื้อที่ร้านบ้างแล้วก็สั่งออนไลน์บ้าง นี่ประมาณนี้ ไปดูสำนักพิมพ์หรือว่าหมวดต่อไปกัน หมวดต่อไปอันนี้เราขอรวมนะหลายๆสำนักพิมพ์เลยเพราะว่าจะเป็นอยู่ในหมวดรวมเล่ม แล้วก็จะเป็นพวกอาร์ตบุ๊กต่างๆของอาจารย์จุนจิมาเรามาดูอันแรกกันก่อนอันแรกเนี่ยจะเป็นตัว Venus in the Blind Spot อันนี้ก็จะเป็นของVIZเหมือนกันจะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะกระปกก็จะเป็นแบบนี้ ไปเราดูเล่มต่อไปเล่มต่อไปอันนี้จะเป็นของ Luckpim อันนี้ก็เพิ่งออกมาเหมือนกันนี่คือเซนเซอร์เนี่ยปกแบบสวยนะ นี่ของ Luckpim แล้วก็ต่อไปนี่ก็ของ Luckpim จะเป็นเจาะลึก อิโต้จุนจิ นี่หน้าปกก็จะสยองสยองหน่อยแบบนี้แล้วก็อันนี้ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นสัมภาษณ์แล้วก็มีรวมเล่มมีผลงานอะไรต่างๆให้ดูอีกทีนี้ ก็ต่อไป Best of Best รวมเรื่องสั้นของจารย์จุนจินี่ก็ของสำนักพิมพ์ Luckpim เหมือนกันทั้งหมดเนี่ย3เล่ม2 3เล่มนะก็คือ1 2 3ของอันเนี้ยจะเป็น box set หมดเลย นะตัว ต่อไปอันนี้จะค่อนข้างพิเศษ ตัวนี้จะเป็น art book ของอาจารย์จุนจิอิโตะ เดี๋ยวเราดูก่อนเราระวังกลับด้านป่ะ โอเค นี่คือ original เดี๋ยวไปดู original ก่อน ตัว original ของเล่มนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ตัวนี้เราก็สั่งจากคิโนคุนิยะเหมือนกันเนี่ยเขานำเข้ามา เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะ ก็จะเป็นเนี่ย art book ก็คือเอาผลงานของอาจารย์จุนจิจากหลายๆเรื่องหลายๆเล่มเนี่ย มาพิมพ์สีแล้วก็ขาวดำนะ คราวนี้ มันก็จะมีอีก2เวอร์ชันตามมา นี่เป็นของญี่ปุ่นแล้ว เวอร์ชันแรกที่เราได้มาก่อนเพื่อนเลยก็คือจะเป็นอันนี้ ตัวนี้เป็นของ VIZ จะใช้ชื่อว่า Twisted Vision นะ ปกก็จะคล้ายๆกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นปกแข็งนะ แต่ตัว art ตัวอะไรเนี่ยเหมือนกัน โอเค ต่อไปเป็นของไทยบ้าง ของไทยเนี่ยจะหน้าปกเหมือนกัน แต่มาใน box set ที่เป็นไม้ แล้วก็สกรีนโลกาภิปราชนะ ก็คือจะเป็น art book อันนี้จะเป็นของ Luckpim ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้แกะ เพราะอะไร เพราะว่าเรามี2เล่มแล้ว ถ้าเราจะดูเนี่ยเราก็ไปดูของญี่ปุ่นได้ เพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยเนื้อหาข้างในก็จะเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัว box set นะ แล้วก็ตัวปกอะไรนิดหน่อยแค่นั้น เราก็เลยยังไม่ได้แกะ ท้ายนี้ก็ขอฝากแฟนๆของอาจารย์จุนจิ แล้วก็คนที่สนใจอยากจะตามงานของอาจารย์จุนจิเนี่ย ติดตามชม EP ต่อๆไปด้วยแล้วกัน เราสัญญาว่าจะทำให้ครบเลยนะ ทุกเล่มที่เรา present ไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีประมาณทั้งหมด 70 กว่าเล่ม คือจะไม่ได้ลง detail มาก แต่ว่าจะ ให้ดูคร่าวๆ แล้วก็ overall ว่าแต่ละเล่มเนี่ย เราชอบตรงไหน โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย มีกิจกรรมโชว์คอลเลกชันของอาจารย์จุนจิลงในเพจ แล้วก็ให้คนไปกดไลค์ ซึ่งเราก็เอาของสะสมของอาจารย์จุนจิที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ ไปลงนะ แล้วก็บรรยายว่าเราชอบอาจารย์จุนจิยังไง แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มากดไลค์ แล้วเราก็ได้รางวัลนี้มา คือแบบดีใจมากตอนที่ได้รางวัลแล้วเราก็ไปรับในงานสัปดาห์หนังสือปีนั้น